Hello Hello โตแล้ว ว้าว อันนี้ได้มาจากอแมนด้านะคะ ตอนไปหาที่พัทยานะคะ เด็ดมาปักเฉยๆ ตอนนี้เบียร์ขยายประมาณ สามสี่ กระถางแล้วนะคะเนี่ย นี่คือส่วนหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วเบียร์มีเอาเขาไปขยายแบบเยอะมาก ขอบคุณอแมนด้าที่ให้ฉันไปเด็ดที่เอ่อที่พักของเธอที่พัทยา ฉันไปเอาแบบ เด็ดมาจาก คอนโดเขาว่าอีกต้นนะคะ ที่เบียร์แบบเอามาปักไว้จากได้มาจากคุณอแมนด้านะคะ ปิยธิดาของเรา โอ้ยสวนบ้านดิฉันเล็กๆค่ะ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆรู้ว่า เป็นคุณนะคะ ที่แบบเราไม่จำเป็นต้องซื้อ อะไรเลย เราเนี่ยไปดึงมาจากคอนโดเขาเลยค่ะคุณ ก็มาปัก อันนี้ก็คือเป็นกระถางที่สองนะคะ ที่เลี้ยงมาแบบง่ายๆ แล้วเขาก็โตง่ายมากนะคะ อันนี้น่าจะเป็น philodendron แต่ไม่รู้ว่า philodendron ใช่ไหม อะไร ดิฉันก็ห่างหายเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเราก็ตัดจากตรงเนี้ยนะ แล้วเราเบียร์ก็มีเอาไปปักบนบ้านเดี๋ยวถ่ายให้ดู ปักแบบว่ากระน้ำก็มี ตัดไปเดี๋ยววันหลังมาเล่นให้ดูดีกว่า โอ้น้องบังน้องบัง นี่เห็นไหมคะ เนี่ยขยายพันธุ์แบบนี้ ดูที่ห้องทำงานของดิฉันนะคะ ซึ่งก็จะมีก็จะมีต้นไม้แบบว่าเอาไปจากข้างล่างง่ายๆ กระถางอะไรก็บางทีก็ไม่ได้เปลี่ยน มันก็ยกมาเลยนะคะ เพื่อแบบให้ตัวเองรู้สึกโอเคเวลานั่งทำงาน อันนี้เบียร์ก็เอาน้องมอนสเตล่ามาดึงมาจากตัวแม่ของเขา เบียร์มีเยอะพอสมควรนะคะ ก็มาปักไว้ให้น้องขึ้น เห็นไหมน้องก็มีความสุขดี นะคะ เห็นไหมใบเบยน้องน่ารักนะคะ น้องก็ให้ความร่วมมือดีมาก ส่วนอันนี้ก็เชื่อมโยงมาจากที่ดิฉันเอามาจากคุณอแมนด้าเห็นปะ ดิฉันก็มาปักลงน้ำได้เช่นเดียวกัน พวกตระกูลเนี้ยเนาะเขาก็จะเอาลงน้ำได้นะคะ นี่นะคะ น้องก็มีความแบบว่า ขึ้นอ่อน แต่อันนี้เบียร์อาจจะเอาโดนแดดไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเราอนุบาลน้องไม่เป็นไรน้องค่อนข้างจะแบบว่าน่ารักอดทน เนี่ยรากเขาก็จะขึ้นเห็นไหม เนี่ยน้องกำลังจะแตกเด็กน้อยออกมาอีกนะคะ ดิฉันก็บางทีเราก็หาอะไรสวยๆส่วนใหญ่ก็ซื้ออีเกียบ้าง อันนี้ก็เอ่อซื้อในตลาดมาเห็นไหมคะ ใส่แก้วเนี่ยกินวิตามินเยอะก็มาใส่นี่อันนี้ก็เป็นกวักหยกนะคะ ตัดมาจากตัวแม่เขาอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะคะ กินโยเกิร์ตยี่ห้อนี้เยอะก็หลังๆก็เอามาใส่แบบนี้แล้วเดี๋ยวหาหาอะไรสวยๆเจอก็จะ ย้ายน้อง อันนี้เบียร์ใส่เอ่อ บางทีอ่ะมันอาจจะยังไม่ไม่ไม่ฟูเฟื่องใช่ไหมอย่างน้องเอ่อมอนเซล่าดิฉันก็เอาตัวเงินไหลมาใส่ร่วมด้วย ก็ทำให้น้องดูฟูฟ่อง เช่นอันนี้ก็เหมือนกันดิฉันก็เอาเงินไหลมาใส่ด้วยเห็นไหมมันก็จะได้ดูแบบ ดูฟูฟ่องนะคะ โอเคเนาะก็จะมีน้องนับเงินนะคะ ช่วยแม่ดูตลอดหรือเปล่าลูก นะคะ นี่อันนี้ก็เป็นด้านล่างของเบียร์ น้องน้ำเงินใช่ไหม นะลูกเนาะแม่ก็เอาขวดชาของ Fit Food Always มาใส่นะ เนี่ยดิฉันก็จะมีเนี่ยน้ำเงินก็จะมีความสุขของเขา กับห้องทำงานของเบียร์กับน้องน้ำเงินเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ก็อย่างอินเดียค่ะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ อะไรนะ นางฟ้าใช่ไหมพลูนางฟ้า แล้วก็ น้องแกระด้วยน้ำเงินอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นห้องที่เบียร์เอาไว้ เอ็ม เอส Team เนาะลูกเนาะ มีต้นไม้ใช่ไหมลูก อืม happy จริงๆห้องนี้เบียร์อยากทำให้เป็น glass house คือมันจะมีกระจกนะคะ เยอะอยู่ แต่ว่า ก็พอสมควร เพราะว่ารู้สึกดำเลย ก็เลยเอาฟิล์มมาติด แล้วก็เป็นห้องน้องแมวกับห้องทำงานไปเลย ใช่ไหมลูก อย่างนี้แหละ ก็บ๊ายบายด้วยน้ำเงินเลียขนค่ะทุกคน เงิน เงี้ยว โอ้ยเงี้ยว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  ฮะ ยังไงลูก อ๋อ อยู่กับแม่แล้ว ใช่ปะ ไหนทักทายกล้องหน่อยได้ไหม จะนอนอ่ะ ดื้ออ่ะ เมื่อกี้ยังเล่นกันอยู่เลยนะ ฮะ สวัสดีครับผม วันนี้ Saturday stay with mom mom ก็เล่นต้นไม้ครับ ผมก็ไปแอบดู mom นะมุม เล่นต้นไม้ครับ แม่เล่นต้นไม้ครับผม เช้านี้เหรออ๋อ กระดิกหู แม่เล่นต้นไม้ ตรงที่ผมนอนครับผม เป็นแมวทอมครับ เป็นผู้หญิงหรือเปล่า ใช่ คลิปเดียวคือจะนอนแล้ว นี่เป็นเวลานอนนะคะ เอามือแมวปิดก่อน หนูต้องฝึกปิดนะลูก ช่วยแม่หน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม หมอชีแมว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  น้องเงินมีของเล่นอะไรบ้างครับ วันนี้เล่นไหมครับ เล่นบ้างครับ เล่นอะไรเบื่อเบื่อครับผม มีตุ๊กตาครับ อ่ะ เอาตุ๊กตาปิดก่อนครับตุ๊กตา